1 นาทีกับกปถ.
ช่วงนี้ฝุ่นละอองขนาดเล็ก PM 2.5 ที่มีปริมาณมาก ส่งผลกระทบทางด้านสุขภาพ ทำให้เกิดโรคทางเดินหายใจ เช่นหอบหืดและหลอดลมอักเสบ นอกจากนี้ยังส่งผลต่อทัศนวิสัยในการมองเห็นขณะขับรถ หากขับไม่ระมัดระวังอาจเกิดอุบัติเหตุได้ หากต้องขับรถยนต์ไปในพื้นที่ที่มีค่าฝุ่นสูงเกินมาตรฐาน รถยนต์ควรมีแผ่นกรองแอร์ที่สามารถกรองอนุภาคฝุ่นได้ถึง 0.3 ไมครอน และควรเปลี่ยนแผ่นกรองแอร์อย่างน้อยปีละ 1 ครั้ง หรือทุกๆ 15,000 กิโลเมตร รวมถึงกดปุ่ม Recirculation เพื่อให้อากาศภายในห้องโดยสารมีการหมุนเวียน และควบคุมไม่ให้อากาศภายนอกเข้ามาในรถได้ พร้อมตรวจเช็คสภาพรถเป็นประจำ ทำความสะอาดทั้งภายนอกภายใน พร้อมหลีกเลี่ยงพื้นที่ที่มีการจราจรติดขัด เว้นระยะห่างจากรถคันอื่นให้มากกว่าปกติ และไม่ควรจอดรถในบริเวณที่มีฝุ่นละอองครับ
ด้วยความปรารถนาดีจากกรมประชาสัมพันธ์และกองทุนเพื่อความปลอดภัยในการใช้รถใช้ถนนกรมการขนส่งทางบกกระทรวงคมนาคม